ป่าเนาะ นี่นะครับ ไม่มีได้ยังไง นี่ไข่ครับไข่ เยอะมากครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมต้นคนอีสานครับก็จะพาพี่น้องนะครับ มาหาไข่มดแดงครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่าเนาะวันนี้ พาพี่น้องมาหาของแปลกของสูงนะครับ ผมไม่ใช่ของแปลกหรอกของสูงนะครับ ผม จะมาหรือไม่มานะครับ วันนี้มา ลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมีนาเนาะ เดือนของ อะไร ไม่แน่ใจนะครับ แต่น่าจะมีไข่มดแดงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นไปชมด้วยกันนะครับผม ครับพี่น้องเราก็มาเจอรังมดแดงแล้วนะครับ ผม นี่นะครับรังมดแดงนะครับ ผม เต็มไปหมดเลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ ว่าจะมี ตัว หรือเปล่าเนาะว่าจะมีไข่ขาวๆหรือเปล่านะครับ ก็ขอให้มันมานะครับผมวันนี้ <laughs> นี่ครับรังนะครับรังมดแดงครับพี่น้อง นี่นะครับเต็มไปหมดเลยอยู่ตรงนั้นนะครับ1 2 3 4นะครับ ถ้ามีทั้งหมดนี้นะครับ5โอ้ตัวนั้นใหญ่มากครับ ทางนั้น นะครับ ถ้ามีไข่ทั้งหมดนี้หมานมากเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับว่าจะหมานหรือเปล่าเนาะ ลุ้นมาชมอีกแล้วนะครับ ไปกันครับ สวัสดีครับพี่น้อง มีครับพี่น้องมีไข่เต็มเลย มีไข่ครับพี่น้องมีไข่ ไข่เต็มเลย ครับผม5 6 รัง เราก็ค่อยๆครับพี่น้องค่อยๆ นี่รังใหญ่เลยครับ เก็บก่อนครับพี่น้อง ก่อนเสียดาย ถ้ามันจะหกไปเนาะ นี่นะครับ ไข่อยู่ข้างล่างนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ขาวจั๊วะ ขาวจั๊วะ ไข่อยู่ข้างล่างขาวจั๊วะเลยพี่น้อง หมานๆ ครับ หมานๆ ครับ เดี๋ยวเทใส่ครุนะครับผม ดูไข่ครับพี่น้อง ดูไข่ครับ นี่นะครับ เหลืออีกหลายรังนะครับพี่น้อง เหลืออีกหลายรัง ดูกันต่อครับ น้องดูก่อนครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เก็บใส่ถุงก่อนครับ โอ้ มดกัด ถมไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง เหลืออีก นี่นะครับ พี่น้องก็ยังมีนะครับ ยังมี ยังมี ยังมีหลายตัวครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โห เจอแล้วครับผมนี่นะครับ รังมดแดงนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาชมด้วยกันนะครับ ได้ตัวหรือเปล่าเนาะ ขออนุญาตแหย่แป๊บหนึ่งครับครับพี่น้อง นี่ครับ ประมาณจานหนึ่งครับพี่น้องนี่นะครับ นึกว่าไม่มีนะครับ เยอะมากเลยครับเป็นจานเลยพี่น้อง ไข่มดแดงนะครับ เดี๋ยวจะ เอารังนั้นมาให้พี่น้องดูนะครับหนึ่งรังนะครับ ตอนไม่แย่ครับจะเอา มาถ่ายให้พี่น้องดูเลยครับว่ามีจริงหรือมีไม่จริงครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผม เยอะมากนะครับ มดแดงให้พี่น้องดูนะครับสดๆนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ดูว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ ไม่มีได้ยังไง นี่ ไข่ครับไข่ ไข่ครับไข่ นี่ครับ นี่นะครับ เยอะมากครับ นี่นะครับ ครับมีแต่ไข่ครับผมพี่น้อง หมดกัดหมดกัด
กัด พี่น้อง
ครับก็ผลงานของเราครับผมนี่นะครับ ให้แม่เก็บให้นะครับผม
ต้องรีบใจบ้าน
นี่นะครับ ไข่มดแดงผลงานของเรานะครับ กำลังเก็บเลยนะครับผม นี่ครับวิธีการ เก็บของแม่นะครับแกบอกว่าให้เอา มุ้งที่ขาด ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ มา ม้วนๆเอาตัวมดมันออกนะครับ ตัวมดแดงออกนะครับเหลือไว้แต่ไข่นะครับ
ตีมีโจร
นี่นะครับผม
อยู่บนเต็ก
โอ้ไข่นะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ กำลังเก็บนะครับผม ผลงานที่เราออก หามาเป็นเวลา2ชั่วโมงนะครับ ไม่ถึงนะครับประมาณชั่วโมงครึ่งออกไปนะครับ ไม่ได้พกน้ำไปด้วยนะครับ โอ้ ลืมนะครับได้มาประมาณนี้ นะครับหิวน้ำก็เลยกลับมาบ้านคืนนะครับ
ទីមិនតិច
นี่นะครับ
ជប់
ของแกล้มนะครับผม ให้คุณแม่เก็บให้ นะครับผม
ជ្រូក
ครับไข่มดแดงครับผม
เก่งเนาะ
ขาวๆเลยครับ
มันได้เชื่อเลยนั่นเนียนเลย
ครับนี่ก็ไข่มดแดงนะครับผม ผลงานนะครับ ที่เราแย่มานะครับนี่ครับไข่ขาวจั๊วะนะครับ มีไข่แล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับ จบด้วยผลงานสวยๆนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมช่องผมต้นคนอีสานครับผม